อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องไลค์สาระ ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็มี เพื่อนๆนะครับเข้ามาถามบอกว่า เราจะโอนเงินนะครับที่เป็นค่าคอมมิชชั่นในการเติมโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ เติมเงินมือถือให้เพื่อนๆนะครับ จากแอป wondd นะครับ ก็คือแอปนี้นะครับที่ผมใช้งานอยู่ เดี๋ยวผมกลับไปหน้าเริ่มต้นนะครับ คือแอปนี้นะครับ สักครู่นะครับ คือแอปนี้ครับ แอป wondd นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ แล้วทีนี้ก็มีเพื่อนๆนะครับ เข้ามาถามบอกว่าถ้าเราจะโอนเงินค่าคอมนะครับ ออกจาก แอปเติมเงินเนี่ยนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ วิธีการนะครับ ก็เราก็จะต้องทำการยืนยันตัวตนก่อนนะครับ ถึงจะสามารถโอนเงินค่าคอมที่เป็นค่าคอมที่เราได้รับจากการเติมเงินให้เพื่อนให้ ลูกค้าเนี่ยนะครับ เข้าบัญชี ธนาคารของเราได้นะครับ วิธีการเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้งานแอปตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวไป ยืนยันตัวตนพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องเข้ามาที่แอป แล้วก็ทำการเข้าระบบให้เรียบร้อยนะครับ เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ หลังจากที่ผมเข้า มาหน้าหลักนะครับ เข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับ จะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นคอมมิชชั่นที่ผมมีนะครับ จากการเติมเงินก็คือ สิบเก้าจุดสองสี่ บาทนะครับ อันนี้นะครับ ทีนี้วิธีการ ที่ เราจะโอนเงิน คอมมิชชั่นตัวนี้นะครับ เข้าบัญชีธนาคารของเรานะครับ เราจะต้องทำการยืนยันตัวตนก่อนนะครับ วิธีการยืนยันตัวตนก็ เดี๋ยวลองทำตามผมเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดมาที่สามขีดตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดมาที่สามขีดด้านบนขวามือตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ จะเห็นคำว่ายืนยันตัวตนนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ ยืนยันตัวตนแล้วก็แตะเข้าไปเลยครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่ามีรายละเอียดให้บอกให้ดูนะครับ ให้อ่านนะครับว่า เนี่ยนะครับ จะต้องอัปโหลดสำเนาบัตรประชาชนนะครับ หรือสำเนาหนังสือเดินทาง แล้วก็ หน้าสมุดธนาคารที่ สมาชิกใช้โอนเงินเข้าระบบนะครับ โดยชื่อหน้าสมุดธนาคารต้องตรงกับชื่อในบัตรประชาชน และต้องถ่ายรูปบัตรประชาชนและหน้าสมุดธนาคารให้อยู่ในรูปเดียวกันนะครับ แล้วก็ระบุข้อมูลตามจริงนะครับ สาม ใช้เวลาดำเนินการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ก็ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะอัปโหลดเป็น บัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางนะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกเป็นบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็อันที่สอง สำเนาบัตรประชาชนและหน้าสมุดธนาคารนะครับ อันนี้เราสามารถกดตรงนี้นะครับ กดที่เป็นรูปกล้องเนี่ยนะครับ แล้วก็ มาเลือกรูปที่เรา ถ่ายไว้หรือว่าเราจะถ่าย ตอนนี้เลยก็ได้นะครับ ส่วนของผมถ่ายไว้แล้วนะครับ ผมก็จะเลือกรูปนะครับ กดที่เลือกรูปนะครับ ทีนี้ก็ผมก็จะใส่อันนี้นะครับ กดเลือกนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะให้เราใส่ชื่อนะครับ ก็ระบุชื่อเข้าไปนะครับ ผมก็จะใส่ชื่อนะครับ อันนี้นามสกุลนะครับ แล้วก็ วันเดือนปีเกิดนะครับ วันเดือนปีเกิด อันนี้ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใส่ ของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ ข้อสี่เป็นข้อมูลการติดต่อนะครับ เบอร์มือถือ อีเมลนะครับ อีเมลก็เป็นอีเมลที่เราใช้ จริงๆนะครับ ใช้ได้นะครับ ผมก็จะใส่เป็น อีเมลของผมนะครับ อ่าแล้วก็ ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับ ข้อห้านะครับ ที่อยู่ตามบัตรประชาชน อาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามานิดนึงนะครับ เป็นเสียงรถ เพราะว่า บ้านอยู่ติดกับถนนเลยนะครับ หลังจากเราใส่ข้อมูลพวกนี้เรียบร้อยนะครับ อ่า เราก็มากดที่คำว่ายืนยันนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ กดยืนยัน รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะบอกว่า ทำรายการเรียบร้อยนะครับ กรุณารอผลดำเนินการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็กดโอเคไปเลยนะครับ ทีนี้ มันก็จะกลับมา หน้าหลักนะครับ ทีนี้เราก็รอนะครับ ผลการ ยืนยันตัวตนของเรานะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาทำการถอนเงินในส่วนตรงค่าคอมมิชชั่นตรงนี้นะครับ เข้าบัญชีธนาคารของเรานะครับ หลังจากที่เราทำการยืนยันตัวตนนะครับ อัพเอกสารเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะมีข้อความมาแจ้งเราแบบนี้นะครับ เนี่ย อนุมัติการยืนยันตัวตนสมาชิกนะครับ ออกจากแอปแล้วเข้าใหม่เพื่อ ใช้บริการ wondd ขอขอบพระคุณนะครับ ก็กดโอเค ทีนี้เราก็ ออกจากแอปไปก่อนนะครับ ทีนี้เราก็มาเข้าใหม่นะครับ โดยที่ กดไปที่เข้าสู่ระบบเหมือนเดิมนะครับ นี่ ก็ใส่รหัสไปเลยนะครับ ทีนี้อ่า ผมจะลอง ถอนเงินนะครับ ออกจากระบบดูนะครับ ว่าจะถอนได้หรือเปล่านะครับ อ่าอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าเป็นการถอนครั้งแรกนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า มันจะให้เราถอนขั้นต่ำกี่บาทนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ลองกดไปที่สามขีดตรงนี้นะครับ มันจะมี เมนูการ โอนเงินออกจากระบบหรือเปล่า อ่านี่ครับ อันนี้แจ้งเงินออกจากระบบนะครับ กดนะครับตรงนี้ แล้วก็อันนี้ของเขาก็จะมีข้อมูลของเราอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นชื่อของเรานะครับเนี่ย ตรงนี้ก็ลองอ่านดูนะครับ มันจะมีค่าธรรมเนียมการโอนเงินนะครับ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท รายการละยี่สิบห้านะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่ง ถึง ห้าหมื่น รายการละสามสิบห้า อ่าเนี่ยนะครับเขาจะมีค่าธรรมเนียมในการโอนเงินออกนะครับ ยี่สิบห้า บาทต่อครั้งเลยนะครับสำหรับยอดเงินที่ไม่ถึง หนึ่งหมื่น นะครับ เพราะฉะนั้นของผมเนี่ยลองกลับไปดูเงินนะครับ มันมีแค่ สิบเก้า บาทเนี่ยนะครับ ซึ่งมันจะไม่สามารถ อ่าโอนเงินออกได้อยู่แล้วนะ ผมว่านะครับ ลองกดเข้าไปดูใหม่อีกทีนะครับ อ่าไปที่แจ้งเงินออกจากระบบนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ เขาก็จะมีให้เราใส่ข้อมูลนะครับสำหรับ คนที่มีเงินนะครับ เยอะนะครับ ก็ ลองทำ ตามขั้นตอนที่ผมแนะนำดูตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเข้าใจเข้าใจได้อยู่นะครับ ก็ลองไปทำตามดูก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ของผมเงินไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำการโอนออกนะครับ ให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะครับ สำหรับใครที่มีเงินเยอะก็ลองไปโอนตามที่ผมแนะนำดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอ อ่าจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ